สวัสดีครับท่านผู้ชม การที่คนเรามีโอกาสได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้ร่างกายของเราเกิดการต่อต้านการอักเสบ ตรงกันข้ามหากไม่ออกกำลังกายเลย หรือนั่งติดต่อกันเป็นเวลานาน มันจะส่งเสริมให้ร่างกายของเรามีการอักเสบเรื้อรังขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป มันจะทำให้คนเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวาน โรคหัวใจและเส้นเลือด รวมไปถึงโรคมะเร็งและอื่นๆ ท่านผู้ชมครับ เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานออกมาว่า การที่คนเรานั่งติดต่อกันเป็นเวลาตั้งแต่สองชั่วโมงขึ้นไป มันจะทำให้คนผู้นั้นเกิดโรคมะเร็งของลำไส้ใหญ่และมะเร็งของมดลูก